บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังเสด็จออกจากที่นั่น คนตาบอดสองคนตามพระองค์ไป ร้องตะโกนว่า โอรสของกษัตริย์ดาวิด โปรดเมตตาเราเถิด เมื่อเสด็จมาถึงบ้านคนตาบอดเข้ามาเฝ้าพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสถามว่า ท่านเชื่อว่าเราทำเช่นนั้นได้หรือ เขาทั้งสองคนตอบว่า เชื่อพระเจ้าข้า พระองค์จึงทรงสัมผัสตาของเขา ตรัสว่า จงเป็นไปตามที่ท่านเชื่อเถิด แล้วตาของเขาทั้งสองคนก็เริ่มมองเห็น พระเยซูเจ้าทรงกำชับเขาอย่างเข้มงวดว่า ระวังอย่าบอกให้ใครรู้เรื่องนี้ แต่เมื่อทั้งสองคนออกไปก็ประกาศเรื่องของพระองค์ทั่วแคว้นนั้น ข้อคิดจากพระวรสาร เทศกาลเตรียมรับเสด็จคือช่วงเวลาของการกลับใจ การรอคอย และการพบพระคริสตเจ้า ทุกย่างก้าวของเทศกาลนี้จึงต้องการดวงตาและการมองเห็น คนตาบอดสองคนกำลังติดตามพระเยซูเจ้า และร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ พวกเขาขอความเมตตาและความเชื่อ และเขาก็กลับมามองเห็นอีกครั้ง การกลับใจ การรอคอย การพบและติดตามพระเยซูเจ้า จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เลย ถ้าเราไม่มีดวงตาและการมองเห็น เพราะสิ่งนี้คือเครื่องหมายแสดงถึงคุณภาพของความเชื่อนั่นเอง